พี่น้อง มากินข้าวครับ มากินข้าว วันนี้กินข้าวเที่ยงข้าวเช้าครับ บวกรวมกันเลยครับ วันนี้แกงโอดิบกับหมูครับ แกงเตไตปลาครับ แลพี่น้องนี่ แล้วก็ปลาครับ ปลาทอดครับ ปลาทอด ปลาเค็มทอด แล้วก็หมูกรอบทอดกับผักกูดครับ ผัดกับผักกูด เนี่ยผักเหนาะพี่น้อง มีแตง มียอดโดน มีไรลุยเหม็ดครับพี่น้อง มา มา พี่น้องไม่ต้องพูดอะไรมาก มากินข้าวครับ มา มาครับผม มา เอาแกงก่อนครับ แกงก่อน แกงก่อน แล้วพี่น้อง นี่ฝีมือเองครับพี่น้อง หรอยพี่น้อง เลยแล้วนี่ หรอยครับ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มาเถอะพี่น้องมา ใครไม่กินข้าวทีมาเลย มาครับผม ผัดผักกูดกับหมูกรอบครับ โรยลูกโดดนิดๆ พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยครับ ร้อนๆ เลยครับพี่น้อง ร้อนๆ เลยครับ ตัวเบาครับพี่น้อง ขอบคุณมากนะครับพี่น้องนะ ที่ติดตามมาตลอดครับ ขอบคุณมากที่ให้กำลังใจครับ ขอบคุณมากที่ช่วยกดหัวใจให้ครับ ขอบคุณมากที่ช่วยกดแชร์ครับ แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องนะ แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ